ข้านี่เหมือนช้างเผือก
ยังไงฮะ
มาจากป่าเลย มาถึงก็พอเอาช้างเผือกอะ
เออ
มาถึงมันก็ช้างเผือกเลยไง
เออก็มาจากป่า
นะมาถึงดังเลย เพราะอะไรเพราะมันเป็นของแท้ไง
เออ เออ
นักร้องที่เป็นลูกทุ่งช้างเผือกที่มาเองโดยที่
คืออย่างนี้นะ วันนั้นเห็นอาจารย์ไปสัมภาษณ์ ท่าน วิไลพนม
ครับ
นายกสมาคมนักแต่งเพลงแห่งประเทศไทย
ครับ
มีคำหนึ่งเนี่ยติดหูผมมากเลย
ครับ
ช้างเผือก แล้วก็ ที่พูดถึงน้องต้นข้าวเกี่ยวกับว่า เป็นปรากฏการณ์เป็นช้างเผือกที่
ครับ
ในรอบหลายปีจะเจอแบบนี้เนี่ยคือยังไงครับอาจารย์
คือในฐานะที่คุณอยู่กับช้างมานานอ่ะคุณจะต้องตอบผมว่าลักษณะช้างเผือกมันต่างกับช้างที่คุณเคยไปถ่ายยังไง
อืมก็ช้างเผือกเป็นช้างที่หายาก
อ่า
หายากแล้วก็ไม่ค่อยมีด้วย
ครับ คือจริงๆในตำราของคชสารนะตำราช้างเนี่ยช้างเผือกก็ถือว่าเป็นช้าง พิเศษ
ครับ
ช้างพิเศษที่ใช้ในถ้าเป็นในโบราณของประเทศไทยเราเนาะ ก็ในประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยถ้าช้างเผือกก็ต้องเป็นช้างที่อยู่กับราชสำนัก
ครับ
นะครับเป็นช้างคู่บารมีของเจ้าพระมหากษัตริย์
อืม
มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งบางทีบางแผ่นดินเนี่ยก็บอกมีช้างเผือก ที่เรียกว่าพระเจ้าช้างเผือกคือมีช้างเผือกเยอะมากในรัชกาล
อืม
ก็ถือว่าเป็นบุญญาธิการของพระมหากษัตริย์พระองค์นั้น ทีนี้มันก็เป็นภาพเปรียบเทียบนะครับสิ่งที่อาจารย์วิไลพนม
อืม
ยกตัวอย่างต้นข้าวสุปรียาว่าเป็นช้างเผือกในวงการเพลงลูกทุ่งก็เป็นการเปรียบเปรย ว่าเป็นคนที่มีศักยภาพเป็นคนที่มี ความพิเศษ
ครับ
ในการเป็นศิลปินซึ่งในฐานะที่เป็นครูเพลงมาตั้งแต่ อดีตเนี่ย แกก็ไม่ค่อยเจอ ในวงการเพลงลูกทุ่งเนี่ยมันจะมีช้างเผือกอยู่อย่างที่เป็นเด่นๆที่เขาเรียกช้างเผือก อย่างแม่ผ่องศรีวรนุช เนี่ยช้างเผือก พุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยช้างเผือก ที่ในวงการส่วนคนอื่นๆก็ถือว่าเป็นช้างเผือกเหมือนกัน
ครับ
นะครับที่ไม่ว่าเป็นคุณสุนารีราชสีมา คุณสิรินทรานิยากรนะครับหรือหลายๆท่านที่เป็นศิลปินนักร้องลูกทุ่ง ก็ถือว่าทุกคนก็มีความเด่น
ครับ
ทีนี้พอมาถึงยุคนี้เนี่ย ในฐานะที่อาจารย์วิไลพนมเป็นนายกสมาคมนักแต่งเพลงลูกทุ่งประเทศไทย ท่านก็มีสิทธิ์จะใช้วิจารณญาณของท่าน ว่าท่านจะมองใครเป็นยังไง
อืม ครับ
ใช่ไหมครับอาจจะมองคุณ มานาสตอรี่มาถ่ายเป็น ช้างตกมันก็ได้ ใช่ไหมครับหรือเป็นช้างงากุดก็ได้เป็น
เออ
ก็แล้วแต่ท่านจะคิด ใช่ไหมแต่ท่านก็บอกว่าสุปรียาคือช้างเผือกที่ หายาก
ครับ
ทีนี้ ช้างเผือกเนี่ยเมื่อเจอแล้วมันก็ต้องอยู่ที่การดูแล เลี้ยงดู
อืม
ทนุบำรุงรักษาใช่ไหมครับ เขาอาจจะมีการดูแลเป็นพิเศษซึ่งไม่เหมือนช้างทั่วไปช้างทั่วไปก็อาจจะหากินเองได้ช้างเผือกก็อาจจะต้องตรวจหญ้าต้องมีการ ดูแล
ครับ
แต่บอกว่าครบบางหมก็อาจจะไม่ขนาดนั้นแต่ว่าก็ในคชลักษณะของช้างเผือก เขาจะมีตำราที่การดูแลโดยเฉพาะ
อืม
เหมือนจะให้เกียรติเพราะเขาบอกว่าช้างเผือกก็เหมือนเป็นช้างที่มีเทวดา หรือเทพคุ้มครองเฉพาะ
ครับ
ที่ไม่ใช่แค่ผีขโมดหรือว่าผีช้างใช่ไหมช้างเนี่ยก็จะมีผีที่เฝ้า ช้างแต่ละตัว ก็จะมีผีที่ดูแล ตามความเชื่อ
มีอะครับ มีครับ
คุณว่ามีไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
คุณอยู่กับช้างตั้งหลายปีไม่เห็นผีเลย
เห็นแต่ควานเวลาเขาเนี่ยก็คือบางทีเขาก็ พนมมือเอาตะขอพนมมือแล้วก็ก่อนขึ้นช้าง
ก่อนขึ้นช้างต้องไหว้ก่อน ต้องขอเขาใช่ไหมครับเพราะว่า
อืม
ช้างก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่มี
อืม
ความพิเศษ
ครับ
ไม่ว่าศิลปินคนหนึ่งที่ถูกมองว่านี่ตอนนี้ยังเป็นช้างน้อยอยู่เลย แต่ว่าเป็นช้างเผือกนะในสายตาของผู้ใหญ่ผมว่าก็น่าภูมิใจ ก็น่าดีใจ
อืม
ที่ระดับครูเตง นายกสมาคมนักแต่งเพลงลูกทุ่ง มองเห็น
อืม
ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ แต่ว่าก็อยู่ที่การดูแลในระยะยาว
ครับผม
ให้ไปถึงจุดนั้นเนี่ยมันไม่ง่ายหรอกครับ
ครับผม
มันต้องใช้พลังเยอะ
อืม
ก็ต้องอยู่ที่ YouTube แต่ละช่องที่ไปถ่ายทำน้องอ่ะก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์
ครับผม
ช่วยกันสนับสนุน ส่งเสริมซึ่งผมว่าที่ผ่านมาเท่าที่ผมเฝ้ามองนะ
ฮะ ครับผม
YouTube ทุกช่องก็ทำหน้าที่ได้ดี เป็นมืออาชีพในการที่จะไปไลฟ์สด
อืม
ให้แฟนเพลงที่อยู่
ครับผม
บ้านว่าอยู่ต่างประเทศได้เห็น
ครับ
ทีนี้ก็อยู่ที่แต่ละคนจะใช้ความสามารถในการ ทำงาน
อืม
ยิ่งรักกันยิ่งทำงานเป็นทีมก็ยิ่งทำให้น้องไปสู่ความสำเร็จ แบบมั่นคง
ครับผม
ถ้าต่างคนต่างทำต่างคนต่างอยู่ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็แต่ว่าการที่จะเป็นเอกภาพในขณะที่ผมทำข่าวบันเทิงเนี่ยเราก็เห็นการเดินของศิลปินหลายๆคนที่มีการทำงาน ทีมเบื้องหลังหรือว่าทีม ยูทูบหรือทีมอะไรที่เป็นคนคอยแล้วเขาก็ทำงานเป็นมืออาชีพ
อืม
มีการคุยกันมีการประชุมกันมีการแบ่งมีการอะไรถ่ายได้ถ่ายไม่ได้ พื้นที่ไหนเป็นยังไง ซึ่งผมว่าในอนาคตเนี่ย วงการ การไลฟ์สด
ครับ
กับศิลปิน หน้าเวทีคอนเสิร์ตอาจจะมีความเปลี่ยนแปลง ไม่เฉพาะกับต้นข้าวสุปรียามันอาจจะเป็นทั้งวงการ
อืม
นะครับเพราะว่าค่ายเพลงใหญ่ๆที่เขาดูแลศิลปินของเขาเนี่ยก็เริ่มเข้ามาควบคุมตรงนี้แล้ว
อ๋อ
เห็นมันก่อนพวกผมในวงการเพลงที่ บริหารค่าย เพลงค่ายหนึ่ง
ครับ
ก็ออกประกาศ ให้ YouTube หรือคนที่ติดตามถ่ายไลฟ์สดเนาะของศิลปินเนี่ย จะต้องมีพื้นที่
อืม
ว่าตรงไหนเข้าไปถ่ายได้ตรงไหนเข้าไป
ครับผม
ต้องติดตามที่หน้าเฟซผมเดี๋ยวจะเอามาลงให้ก็เป็นประกาศชัดเจนเป็นกฎของบริษัท
อ๋อ อ๋อประกาศมานานหรือยังครับ
ประมาณสัก 3-4 วัน
อ๋อเพิ่งประกาศมานี่ ก็แสดงว่า เพิ่งประกาศมา
คือในเกาหลี ในญี่ปุ่นเนี่ยมันมีปัญหาเรื่อง FC ที่เขาเรียกซาแซงอ่ะ ก็คือการตามศิลปินจนศิลปินไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง
อ๋อ อืม
ไปยุ่งกับเรื่องส่วนตัวไปส่องบ้านไปส่อง ห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันทำให้ศิลปินมีความรู้สึกว่าถูกคุกคาม
ครับ
ในต่างประเทศเขาก็มีมาตรการ เมื่อก่อนในอเมริกาหรือว่าในอังกฤษเนี่ย ยุโรปเนี่ยก็จะมีกลุ่มนักข่าวกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าปาปารัสซี่
อ๋อ
พวกนี้ก็จะไปแอบถ่าย ดารานักร้องศิลปินไปเดินกับแฟนหรือว่าใช้ชีวิตส่วนตัวแล้วก็จะไปขายกับหนังสือพิมพ์เมื่อก่อนในอังกฤษเนี่ยมีหนังสือพิมพ์แท็บลอยด์ชื่อเดอะซัน
อืม
เดอะซันนี่เป็นหนังสือคล้ายๆ gossip นะครับซุบซิบดารา ก็จะรับซื้อพวกภาพแบบนี้ภาพลับ อะไร
อืม
ซึ่งมันก็จะมีการเป็นการคุกคามสิทธิ เสรีภาพส่วนตัว
ครับผม
มันก็เหมือนกับ มานาสตอรี่ อาจจะไปทานข้าวกับใครสักคนหนึ่งก็ไม่ได้อยากให้ใครรู้ว่าไปทานข้าวกับคนนี้
อืม ครับ
แล้วปรากฏว่ามี YouTube ช่องหนึ่งมาถ่าย
อ๋อ
ไลฟ์สดให้เห็นเลยว่ามานะ
อันนี้สมมุติใช่ไหมฮะ หรือว่ายังไงฮะ
<laughs> เอาไม่รู้ก็
ไปเรียกสมมุติใช่ไหม
สมมติ
อ๋อ
ใช่ไหมปุ๊บเนี่ยผมว่ามานาก็จะไม่ happy ถูกไหม ถ้าเราไปทานข้าวกับใครสักคน
ฮะ
แล้วมีคนมาถ่าย โดยที่เราไม่ได้อนุญาต
อืม